และก็
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะวันนี้ก็ yasothara มาทานเจในวันที่2นะคะนี่ก็คือ
ที่
บรรยากาศของการทานเจค่ะท่านผู้ชม
บูรณะซ่อมแซมปรับปรุงทำตั้งแต่ปี 2565
วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะวันนี้ มีผู้คนเยอะมากเลยนะคะ
คณะกรรมการสมัยที่ 32 นะฮะก็ใกล้จะแล้วเสร็จนะครับ
ไป
บนชั้นสองของมูลนิธิเซอร์ไพรส์นะครับถ้าท่านขึ้นไปนะฮะ ออกมานอกระเบียงด้านซ้ายขวาเราจะมีระฆังแขวนอยู่นะครับระฆังนี้ท่านจะมาบอกกล่าวเป็นบอกกล่าวได้เลย ได้เลย นะครับ ตอนนี้ ไปนะฮะ ความสำคัญนะครับท่านสามารถเลือกไป ที่จะวันเกิดของท่านได้นะครับ ให้เคาะท่าน ด้านไหนด้านหนึ่งก็แล้วแต่แล้วมีเคาะอีกด้านหนึ่งครับเป็นการบอกกล่าวเทวดาฟ้าดินนะครับ เทวดา